สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูบัวบกโขดที่เราสั่งมาเมื่อวันก่อนนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิป กลับไปดูเลยครับ ที่เราสั่งมา100 บาทได้กี่หัวนะครับ มีคลิปย้อนหลังเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้ววันนี้จะมาดูกันว่า จะมีการพัฒนายังไงบ้าง มียอดหรือยังนะครับกี่ต้นนะครับ ก่อนจะรับฟังกัน ฝากกดติดตามนะครับ และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ครับนี่ก็เป็น บัวบกโขดที่สั่งมา เมื่อวันก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิป ได้นะครับ ก็ทำการปลูกไว้นะ ตอนแรกผมเอาไปตั้งเอาไว้ เฉยๆนะ ก็ ไม่แตกยอดขึ้นมาแล้วก็ ผมก็เอาไปแช่น้ำเหมือนที่ เขาแนะนำมาแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ เทน้ำออกนะครับ ก็ไม่เป็นผลนะหรือว่าเพื่อนๆมีวิธีไหนแนะนำได้ เนี่ยครับผมเลยมาทำวิธีนี้เห็นไหมครับ มียอดมาแล้วต้นนี้ ผมใช้ทรายนะครับใช้ทรายแล้วก็ นำ บัวบกโขดไปตั้งเอาไว้ นี่ต้นหนึ่งแตกมานิดหนึ่ง เห็นไหมครับ สวยงามมาก ก็ผมว่าเราใช้ทราย ทำแบบนี้มันแตกดีกว่านะ นี่ต้นนึงครับ ลุ้นมากเลย เป็นเดือนแล้ว ผมว่ามันสนุกตรงที่เราได้ลุ้นเนี่ยครับ ภาพไม่ค่อยชัดขออภัยนะครับ พอดีว่าถ่ายกับมือถือแล้วก็ถ่ายมือเดียว วันนี้เสียงแหบหน่อยนะ พอดีฝนตกนี่หัวนะครับหัวเล็ก หัวนี้ผมชอบมากเลยมันเล็กดีน่ารัก ก็ต้องลุ้นไปครับว่าจะออกกี่ดอก ไม่ใช่กี่ดอกสิเอาจะออกยอดกี่หัว นี่เห็นไหมครับก็มีแตกบ้างนะแต่มันหยิบมาไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นอีก กระถางหนึ่งนะครับที่ผมเพาะไว้ นี่ ไม่มีรากนะครับแต่มันจะเป็น หน่อขึ้นมา เพื่อนๆใครมีวิธีไหนที่มันแตกหน่อเร็วบ้างครับ แนะนำกันมาได้นะ จะได้แบ่งปันนะครับ นี่มันเหมือนจะแตกนะ ก็ลุ้นครับลุ้นกันต่อไป ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแตกนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา นี่ครับต้นนี้ก็ซื้อมาพร้อมกัน ต้นนี้ซื้อมาปุ๊บ ได้ไม่กี่วันก็แตกเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นต้นเดียวเลยครับ เลยแยกมาไว้ ให้ชุ่มน้ำนะครับ เห็นไหมครับสวยไหม รากก็ไม่งอกนะไม่รู้จะใช้วิธีไหน ลองเลี้ยงลอง กันต่อไป แนะนำกันมาได้นะครับ ยอดก็นานเลยนะยอดแค่นี้ สวยไหมครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้พัฒนากันต่อไป ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับลากันไปก่อน